ครับ สวัสดีนะครับ มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอเยาว์ฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม มาถึงหมายก็ฝนตกนะครับ <laughs> ฝนตกนะครับผม <laughs> งานเข้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> ก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ พายุเข้านะครับผม แต่ก็อยากทำคลิปให้น้าๆ ได้ชมกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะครับผมที่เข้ามากดไลค์ให้เยานะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ฟ้าหลังฝนจะเป็นยังไงครับนะครับ ลุยกันเลยครับ ฝนตกแฮงครับผม ยกเลิกครับมื้อนี้งานเข้า <laughs> โอ้ ฟ้าเหลือบนะครับ แรงมากนะครับผม ทั้งลมทั้งฝนครับผม โอ้ย นะครับ เอ้ย นะครับผม กะเสี่ยงดวงมานะครับผม โอ้ย ชีวิตนี่นะครับ ลำบากครับผม ปานนั้นยอดวิวกะบ่ถึงพันนะครับ โอ้ย นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เยานี่เด้อนะครับผม นะครับ